Nissan ซันนี่ เปิดแอร์แล้วถึงกับดับเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอ test ดูก่อนนะ อันนี้ใช้ได้กี่ระบบน้ำมันด้วยไหม
อันนี้เป็นน้ำมันอยู่
อ๋อแต่น้ำมันใช้ได้ปกติเนาะ เดี๋ยวขอดูแก๊สก่อนนะ
น้ำมันปกติ
ต้องรอสักพักเนาะ ตัดแล้วอ๋อยังไม่ตัดอีกเหรอ ตัดช้าเหรอ
ครับช้าถึงดับครับ
อ๋อตอนนี้ตัดแล้ว
รอบเครื่องต่ำถึงดับ
ตัดแล้ว ฟังเสียงนี่ก็เครื่องดูก็ดีปกตินะ ตอนนี้เดี๋ยวรอดูเปิดแอร์ดูก่อน นี่เหรอแอร์ เดี๋ยวเปิดดูนะมันจะดับหรือเปล่า อ๋อมันดับเป็นบางทีเหรอฮะ
ใช่ฮะมันดับเป็นบางที
บางครั้งก็ไม่ดับ ตอนนี้ไม่ดับนะ ไม่ดับ อันนี้น้ำมันละ ลงไปนะ
ตรงไปนู่นใช่
ใช่ลูกระนาดเยอะเลย Nissan ซาฟิโร่ครับอาการเบาดับเปิดแอร์ดับ ดับกลางอากาศยูเทิร์นดับ ติดไฟแดงก็ดับตอนนี้แก้ไขเบื้องต้นละ test ดูตกหลุม ขับไปเรื่อยๆอ่ะพี่เดี๋ยวมันจะมีเนินบางทีเราเหมือน เบรกมันแล้วมันออกตัวมันจะดับปุ๊บเลยแต่ตอนนี้ไม่ดับแล้ว ของพวกนี้มันบังอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นหรอก อันนี้แก๊สแล้วใช่ไหม
แก๊ส
เป็นแก๊สแล้วเมื่อกี้ดังแป๊กใช่ไหม
ใช่เพราะเมื่อกี้ตอนแรกมันเป็นน้ำมันอยู่เพิ่งกดเมื่อกี้
นั่นแหละ ปึ๊บ ปกติ เดี๋ยวพี่เจอคลื่นลูกหน้าเดี๋ยวเหมือนกับคล้ายๆแบบเหยียบเหมือนใกล้ๆจะจอดเลยนะเราค่อยออกตัวมันจะดับไหม ถ้าไปดับกลางทางแล้วซวยเลยนะติดไฟแดงเงี้ยเนี่ยลองดูลูกระนาดลูกนี้เหมือนเราเบรกปึ๊บ ถ้ารถอาการไม่ดีนะแบบนี้แล้วก็ออกตัวมันจะดับ อันนี้พอได้เนาะ แต่อย่าลืมนะที่ผมบอกไว้อะ
มันจะไม่เป็นทุกครั้ง <laughs> เนี่ยที่ความน่ากลัวของมัน
มันไม่เป็นทุกครั้งไง
มันจะไม่เป็นทุกครั้ง
ลองดูเนี่ย อาการมันไม่ออกชัดเจนไง ปึ๊บค่อยๆแล้วก็ดันไป ก็ ที่เหลือตามที่ผมโน้ตอะไรไว้ให้แหละก็คือจบเลยก็ยังไม่ต้องไปทำเครื่องละตอนนี้ใช้ได้อีกนานอยู่ เส้นผมบังภูเขานิดนิดเดียว ค่อยๆเบรกปึ๊บ